สวัสดีค่ะสายทุกท่านค่ะพบคับวีดาเสียที่เป็นไงบ้างคะวันนี้เล่นตมบาเบิร์ดนักข่าววดามเสียงที่เกือบไปเนี่ยตน่าสตอรี่ขอา ใเรายที่บ้านอันนี้ทำไมครับเกิร์ดเกิร์บุดเกิร์ดน้อยนะคะรับผมเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะพูดจังไมาสม้นฮะพูดยังไมาสมขนรบูดหน่อยพตดกับเาขึ้นเราเตาพี่จาน้องจาร์เร็ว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 เๆๆเวเร็ว เออเกืะบโงล่เนาิต้มยแห้งพี่น้องค่าแเนักดีนอนกินต้มยำน